สวัสดีครับ ผมมานพ Product Genius นิสสัน บี ที เอ ออโต้ วารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พอดีวันนี้ผมจะพามาดูรถยนต์ตัวนิสสัน เทอร่าตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ พอดีรถเพิ่งมาถึงโชว์รูมนะครับ ตัวนี้ รุ่นนี้ก็คือจะเป็นตัวขับสองนะครับ จะเป็นรุ่น วี แอล นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ การออกแบบดีไซน์นะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี สี่ ดวงนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ Quad แอล อี ดี นะครับ ไฟหน้า ส่วนกระจังหน้าก็คือจะเป็นแบบ V-Motion นะครับ ตัวนี้ ของนิสสัน เทอร่าก็คืออาจะมีกล้องรอบคันนะครับ ตัวนี้นะ อ่าแล้วก็จะมีอ่าเรดาร์เซนเซอร์อ่า อ่าอยู่กระจังหน้านะครับ ตัวนี้เรดาร์เซนเซอร์ก็คือช่วยเตือนก่อนชนและระบบเบรกอัจฉริยะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยนะครับ ตัวนี้ อ่าอ่าไฟหน้าตัวนี้ไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยนะครับ ตัวนี้อ่า ส่วนล้อแม็ก ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยเลยนะครับ ล้อแม็กปัดเงาสีดำนะครับ ตัวนี้อ่า ส่วนไฟ ไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ มีไฟเลี้ยวอยู่ แอล อี ดี อยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็มีกล้อง Around View Monitor รอบคันนะครับ ตัวนี้อ่าเรามาดูรถกันเลยนะครับ ตัวนี้ อ่าส่วนไฟท้ายเนี่ยด้านหลังไฟท้ายก็คือจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้อ่าไฟเบรกแบบ แอล อี ดี นะครับอ่าตัวนี้เป็นแบบดีไซน์มาใหม่นะครับ ด้านหลังเนี่ยตัวนี้เห็นไหมครับ จะมีกล้อง กล้องอัจฉริยะนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องอมองกระจกด้านหลัง ไอ อาร์ วี เอ็ม นะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับ เพื่อวิ ทัศนวิสัยเวลาขับขี่เผื่อมีผู้โดยสารอยู่ด้านหลังก็จะไม่บังกล้องตัวนี้ เป็นกล้องมองด้านหลังได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นสปอยเลอร์ด้านหลังด้วยนะครับเนี่ยมีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีกล้องรอบคันด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยอยู่ด้านท้ายคือเป็นกล้องรอบคัน แล้วก็จะมีเล เซนเซอร์เซนเซอร์ถอยหลัง สี่ จุดนะครับสำหรับรุ่น วี แอล ตัวนี้ขับสองนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรถข้างในกันเลยนะครับ ดูข้างในเลยนะครับ ตัวนี้ ข้างในแผงประตูด้านข้างก็บุด้วย หนังสีแดงแดงบูกันดีนะครับ ตัวนี้ วัสดุนุ่มนะครับ แล้วก็กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้แล้วก็มีเบาะเบาะไฟฟ้า นะครับตัวฝั่งคนขับนะครับเนี่ยปรับได้แปดทิศทางนะครับ มีที่ดันหลังให้ด้วยนะครับเนี่ย ที่ต้องใช้เวลาเดินทางไกลนะครับ ที่ดันหลังเดี๋ยวผม พาไปดูรถข้างในเลยนะครับ มาดูภายในกันนะครับ ตัวพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะครับ แล้วก็เป็นแบบ D shape นะครับ ทำให้ดูหรูหรานะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะมีปุ่มปรับเครื่องเสียง เปลี่ยนเพลงปรับเครื่องเสียงที่ฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับ แล้วก็จะมี cruise control อยู่ฝั่งด้านด้านนี้นะครับ สามารถล็อกความเร็วได้นะครับ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกดรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ได้ที่พวงมาลัยเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถให้ดูนะครับ ตัวนี้ นะครับ หน้าจอแสดงผลนะครับ ขนาด เจ็ด นิ้วแบบ ที เอฟ ที นะครับ ตัวนี้มีเข็มวัดรอบอยู่ด้านซ้าย แล้วก็มี มาตรวัดความเร็วนะครับ ตัวนี้ นะครับ ส่วนหน้าจอหน้าจอทัชสกรีน ตัวนี้ของนิสสัน เทอร่าก็คือเป็นขนาดทัชสกรีนขนาด เก้า นิ้วนะครับ ตัวนี้ดูใหญ่นะครับ มีกล้องรอบคันด้วยนะครับ กดดูได้นะครับ นะ ตัวนี้แล้วมีแผนที่ให้ด้วยนะครับนะ มีระบบ นำทางนะครับ Navigator ตัวเครื่องเสียงปรับได้ เนี่ย หรือจะปรับพวงมาลัยก็ได้ นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay อ่าแล้วก็เชื่อมต่อ Android Auto ได้นะครับ ตัวนี้ นะ แล้วก็ ในส่วนของ Air Air ก็จะเป็นแบบ ออโต้นะครับ ปรับเลือกอุณหภูมิได้นะครับ เลือกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ตั้งแต่ สิบแปด องศา ถึง สามสิบสอง องศานะครับเนี่ย ตัวนี้แล้วก็จะมี ตัวนี้ก็คือจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้แล้วก็มีช่องเสียบแบบ Type C นะครับ ยู เอส บี แบบ Type C หรือจะแบบชาร์จเร็วนะครับ ตัวนี้เป็นที่เปิดปิดแอร์ด้านหลังนะครับเนี่ย แอร์สำหรับผู้โดยสารตัวหลังเปิดปิดแอร์ได้นะครับ แล้วก็มีช่อง power charger นะครับตัวนี้ แล้วก็มีที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายนะครับ สำหรับ iPhone นะครับ รองรับได้แต่ iPhone เจ็ด ขึ้นไปนะครับ ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายได้นะครับ ส่วนเกียร์ เกียร์ตัวนี้ก็คือจะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบเจ็ด speed นะครับ สามารถปรับโหมด manual ได้นะครับเนี่ยเราเล่นโหมด manual หนึ่ง สอง สาม ได้นะครับเนี่ยถึงเจ็ดนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็คือจะเป็น เบรกมือไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่พับเบาะพับเบาะด้านหลังก็คือกดพับได้เลยนะครับเนี่ย สองที่ก็คือกดพับจากด้านหน้าและได้เลยนะครับตัวนี้ ส่วนกระจกอ่าที่ผมบอกว่าเป็นกระจกมองหลังอัจฉริยะเนี่ย เนี่ย อ่าปกติมันจะเป็นกระจกธรรมดานะครับถ้าเราอยากใช้เราก็ดันมาตรงเนี้ย ปึ๊บมันก็เป็นกระจกมองหลังอัจฉริยะเลยคือข้อดีของตัวนี้ก็คือเวลามีผู้โดยสารนั่งเยอะๆข้างหลังหรือเราขนของเยอะๆอย่างเงี้ยมันบังเราใช้กล้องจากด้านหลังได้เลยนะครับเนี่ยหรือจะปรับแบบ เป็นธรรมดาก็ได้นะครับตัวนี้ก็จะมีช่องใส่แว่นตานะครับ ไฟตรง ด้านหน้านะครับเนี่ย ตัวนี้แล้วก็ที่บังแดด เนี่ยมีไฟด้วยนะครับกระจกแต่งหน้า นะครับ ปรับเลือกได้ นะครับ ตัวนี้ นะครับส่วนคอนโซลก็จะเป็นสีแดงเลยนะครับ แดงบูกันดีทำให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้เนี่ย ที่พักแขนนะ สะดวกสบายตัวนี้ เนี่ยมีปุ่ม power charger อยู่ด้านในด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันละกันเนาะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับห้องเครื่องยนต์กันนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ของ นิสสัน เท อร่า นะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบคู่นะครับตัวนี้เทอร์โบคู่ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็คือจะเป็นเครื่อง สองพันสามร้อย ซีซีเทอร์โบคู่นะครับแรงม้าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับแรงบิดจะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตร ในรอบที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับ แรงบิดก็มาเต็มเลยนะครับตัวนี้ ข้อดีของเครื่องยนต์ตัวนี้ก็คือ อ การออกตัวดีอัตราเร่งดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหน้ากัน นะครับ ในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหน้านะครับก็คือแผงประตูด้านข้างก็เป็นสีแดงบุด้วยวัสดุหนังนุ่ม แดงบูกันดีนะครับตัวนี้เนี่ยมีช่องวางใส่เอกสารช่องวางขวดน้ำด้วยนะครับการขึ้นลงง่ายนะครับสะดวกสบายนะครับ อันนี้จะเป็นผ้าปูพื้นแถมมาให้เลยนะครับตัวนี้ เนี่ย ในส่วนของแอร์ปรับลดได้นะครับตัวนี้ แล้วก็มี ที่เก็บเอกสารด้านหน้านะครับตัวนี้ขนาดใหญ่ด้วย ตัวนี้ที่บังแดดก็มีมีไฟด้วยนะครับเวลาแต่งหน้าได้ด้วยนะครับมีที่จับยึดตรงนี้ขึ้นลงจับยึดตรงนี้ด้วยนะครับ เบาะก็ เอนได้นะครับจะเอนนอนเลยก็ได้นะครับตัวนี้ นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลังกัน นะครับ ในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลัง เหมือนกันนะครับแผงประตูด้านข้างก็ บุด้วยวัสดุ ดุหนังนุ่มนะครับอ่าเป็นสีแดงบูกันดีนะครับอ่ามีช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำด้วยนะครับ การขึ้นลงเข้าออกมีที่จับยึดด้วยนะครับ ขึ้นลง จับยึดตรงนี้ได้ด้วยนะครับอ่ามีอ่า อ่าช่องชาร์จโทรศัพท์แบบ ยู เอส บี แล้วมีชาร์จเร็วแบบ Type C ด้วยนะครับแล้วก็มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับตัวนี้ เนี่ยเปิดปิดได้นะครับส่วนหน้าจอหน้าจอเป็นอ่า หน้าจออ่าทีวีนะครับตัวนี้ สามารถเชื่อมเน็ต Netflix ดูอ่า YouTube ได้นะครับตัวนี้เชื่อมต่อได้นะครับเปิดปิดได้นะครับตัวนี้ถ้าบัง นะแอร์ก็สามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับฝั่งนี้ พับปิดเก็บได้เนี่ย แล้วก็เลือกอ่า ความเย็นของแอร์ได้นะนะครับปรับระดับได้นะครับตัวนี้ มีที่จับยึดแล้วก็มีไฟตรงข้างในด้วยนะครับเปิดปิด นะครับ แล้วก็ตัวนี้อ่าเบาะก็เอนได้ นะครับ เนี่ยเลื่อนได้ อ่า เป็นเจ็ดที่นั่งนะครับตัวนี้ด้านหลังมีให้นั่งอีกได้อีก สองที่นั่งนะครับด้านหลังนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพับเบาะให้ดู นะครับ การพับเบาะแล้วกดจากสวิตช์สวิตช์ด้านหน้าเลยก็ได้ หรือจะพับกดตรงนี้ก็ได้ เก็บเบาะ มีที่นั่งสองที่ด้านหลังอีกนะครับ เพื่อความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสาร นะครับ เรามาดูในส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิงเติมดีเซลนะครับรองรับ น้ำมัน บี ยี่สิบ ได้นะครับสามารถเติม บี ยี่สิบ ได้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดู ที่เก็บสัมภาระท้ายกันนะครับเป็นระบบไฟฟ้า แบบ auto liftgate นะครับตัวนี้ ก็คือเราสามารถเปิดปิดจากสวิตช์ตรงนี้ได้เลยหรือเราจะใช้เซ็นเซอร์แบบ auto liftgate เลยก็ได้นะครับเราเปิด เนี่ยครับ เวลาจะปิดเราปิดตรงนี้ก็ได้นะครับตัวนี้เราปรับระดับความสูงต่ำได้สามารถล็อกได้นะครับตัวนี้ นะครับในส่วนถ้าเราจะปิดเราจะปิดตรงนี้ก็ได้หรือเราจะใช้ ครับในส่วนของ นิสสัน เท อ ร่า ผมก็จะมีรายละเอียดประมาณเท่านี้นะครับตัวนี้รุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้ อ่าเป็นรุ่นรองท็อปนะครับถ้าเป็นรุ่นท็อปจะเป็นตัวขับสี่ตัวนี้จะเป็นขับสอง วี แอล นะครับ อ่าสีขาวมุกนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสีขาวมุกราคาจะบวกเพิ่มไป หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับสำหรับสีขาวมุกนะครับ ตัวนี้เผื่อท่านใดสนใจพอดีช่วงนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรติดต่อผมได้เลยนะครับมานพเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด นะครับหรือติดต่อในเพจมานพนิสสันก็ได้หรือในช่อง YouTube มานพนิสสันนะครับดูได้นะครับในส่วนนี้ผมก็จะมีรายละเอียดประมาณเท่านี้นะครับเผื่อเดี๋ยววันหลังจะมีคลิปหน้ามาให้ดูกันนะครับในส่วนนี้ผมก็ขอลาก่อนละกันนะครับสวัสดีครับ